วันนี้ครับเราจะมา แนะนำซิมลาวครับ อินเทอร์เน็ต ซิมเล่นอินเทอร์เน็ต ของ M-Phone นะมันก็เฮ็ดยากครับ
ไม่ออกวะ อ่ะลองดูดิ
นี่เอาอันนี้เลย
มันจะออกมาไง
เออวะ
ปกติมันดันแล้วมันต้องออกนะ
อืม อันนี้มาลองเลย นี่
เออ
มานี่ทำให้
เอาอันนี้เกี่ยว เกี่ยวมัน งอมันงอเลย
อันนี้ iPhone อะไรนี่
โฟนห้า งอ นี่ดิม
นี่ครับเราจะมาให้ทุกท่านดูว่า เวลามาลาวอยากเล่นอินเทอร์เน็ต ซื้อนี่ เน็ตซิม
อันไหนซิมอูอันไหนซิมนัดวะ
อันนี้อันนี้ของโอ
แน่ใจนะ
เออ เน็ตซิม M-Phone สีเขียวครับ the green one for internet
Cat Reseller Cat Reseller
ก็ใส่เข้าไปเดี๋ยวก็รู้ตัว เออ แกะ นี่ครับ ประมาณ แปดสิบบาท แปดสิบบาทครับ อันนี้ สองหมื่นกีบ เดี๋ยวต้องไปเติมตังค์ นี่ครับ They got uh it's like regular size and nano size for iPhone นี่อันนี้เป็นแบบซิมปกตินะ regular size small size and nano size for iPhone. So I'm gonna add ได้ไหม
มาละ
มายัง
เก็บตรงนี้กันแล้วไม่ทำหายดิ
นี่ครับ searching
No service.
อ๋อมันต้องหา นี่ไงลาวเทเลคอม สามจี เนี่ย เห็นไหมดูของกูเลย
เออ
ลาวเทเลคอม สามจี
อ่ามาแล้วมาแล้ว
เออ นี่ลาวเทเลคอม สามจี อันนี้ก็ไปเติมเงินครับ and you can uh, pop up uh, for internet อ่าเขาเรียกอะไรวะนัดไออินเทอร์เน็ตอะเวลามันหมดอะ when you use uh three G and they, they will empty and you can pop up more uh, internet buy you can buy the card pop up five thousand give ten thousand give is depend on you uh, how much you use it ใช้เยอะก็ซื้อเยอะครับ ผมใช้แบบ สองหมื่น สองหมื่นกีบนะ สองหมื่นกีบ สองหมื่นกีบ ก็เติม สองหมื่น ให้มันเต็มเลย โอเค อย่าลืม M-Phone สีเขียวครับ Don't forget M-Phone Internet for internet the green one very good signal.